อีกอย่างหนึ่งเชื่อเหอะครับ ต่อไปเราจะพึ่งพาลูกหลานได้ยากขึ้นนะฮะไอการที่จะไปคิดเหมือนสมัยก่อน ว่าพอแก่ตัวแล้วก็ให้ลูกหลานเลี้ยงน่ะ <laughs> จะเป็นจริงได้หรือ เพราะเดี๋ยวนี้ลูกหลานส่วนใหญ่ก็มักเอาตัวเองไม่ค่อยรอด ไม่เชื่อลองสังเกตรอบตัวดูสิครับ สวัสดีครับ วันนี้เอาเรื่องของการเตรียมตัวเป็นคนสูงวัยไอ้ที่เขาเรียกกันว่าคนแก่น่ะมาฝากเพื่อนๆอีกครั้งหนึ่งครับ จะว่าไปแล้วเรื่องแบบนี้มันก็คือความเป็นความตายของชีวิตเลยเชียวนะครับ หลายคนแก่ไปยังลำบากทุลักทุเลน่าสงสาร จะมีไม่กี่คนหรอกครับ ที่แก่ยังมีความสุขชีวิตดีดีเป็นที่น่าอิจฉา ดังนั้นวันนี้ถ้าเรายังพอไหว ก็ต้องเตรียมเนื้อเตรียมตัวนะครับ เพราะเรื่องแก่นี่ยังไงก็หนีไม่พ้นฮะ สิ่งที่น่าเป็นห่วงเรื่องแรกสำหรับคนแก่ในบ้านเราก็คือเรื่องของการเงินการทองครับ เพราะว่าส่วนใหญ่มักจะขาดรายได้ เมื่อเข้าสู่วัยชราหรือว่าหลังเกษียณ พวกเบี้ยชราหรือว่าเงินช่วยเหลืออะไรต่างๆ เนี่ย ไม่พอยาไส้หรอกฮะ เชื่อเถอะครับ ถึงแม้เงินจะไม่สำคัญ แต่มันก็โคตรจำเป็นน่าดู ตอนที่ไม่มีเนี่ยจะรู้ซึ้งถึงใจเลยนะฮะ ดังนั้นการจะจับจ่ายใช้สอยอะไรก็ต้องระมัดระวังเต็มเหนียวนะครับ เพราะการที่เรายิ่งแก่รายจ่ายก็ยิ่งเยอะ ไหนจะค่าภาษีสังคม ค่ารักษาพยาบาล ค่าใช้จ่ายในการดูแลสุขภาพ แล้วที่อย่าลืมก็คือค่านิยมในการใช้ชีวิต ความเป็นอยู่ การมีหน้ามีตา การที่ต้องโอ้อวดเพื่อนฝูง ค่าใช้จ่ายพวกเนี้ยถ้าไม่บริหารจัดการให้ดี ในขณะที่รายรับเรายังกระท่อนกระแท่น แล้วจะอยู่กันได้ยังไง จริงไหมครับ อีกอย่างหนึ่งเชื่อเหอะครับ ต่อไปเราจะพึ่งพาลูกหลานได้ยากขึ้นนะฮะไอการที่จะไปคิดเหมือนสมัยก่อน ว่าพอแก่ตัวแล้วก็ให้ลูกหลานเลี้ยงน่ะ <laughs> จะเป็นจริงได้หรือ เพราะเดี๋ยวนี้ลูกหลานส่วนใหญ่ก็มักเอาตัวเองไม่ค่อยรอด ไม่เชื่อลองสังเกตรอบตัวดูสิครับ บางทีเข้าวัยกลางคนแล้ว หลายคนยังหาเงินไม่พอใช้อยู่เลย แล้วพวกเขายังมีลูกเต้าที่จะต้องดูแลอีกล่ะ ไม่ง่ายแล้วนะฮะ หลายคนครับมีความคิดว่าเดี๋ยวหลังเกษียณเราก็สบายแล้ว แต่ความเป็นจริงอ่ะ ส่วนใหญ่มักไม่สบายตามที่คิด เพราะถ้าก่อนเกษียณคุณยังไม่สบายเลย แล้วหลังเกษียณคุณจะสบายได้ยังไงกัน มันจะกลายเป็นว่าฝังลมๆแล้งๆซะมากกว่านะครับ และที่ไม่ควรลืมก็คือเมื่อแก่แล้วต้องระวังอย่าให้ชีวิตไร้ความหมายนะครับ หาอะไรที่เป็นประโยชน์ต่อผู้คนเขาทำซะมั่ง ทำตัวให้ผู้คนยอมรับนับถือ อย่าถึงขั้นปลีกวิเวกเก็บตัวเงียบไม่ออกสังคม ไม่สังสรรค์กับเพื่อนฝูงเลยนะฮะ แบบนี้แหละชีวิตเหี่ยวเฉาตายครับ อ้อและอีกเรื่องหนึ่งต้องดูแลตัวเองให้ดีๆ สุขภาพดีเยี่ยมเข้าไว้ครับ งดกินแป้ง กินปลาออกกำลังกายพักผ่อนแล้วก็ไม่เครียด ถ้าทำแบบนี้ได้ลมหายใจเข้าออกของเราก็จะมีความสุขสนุกกับการมีชีวิตอยู่ โอเคนะครับ ทุกวันก็มีสิ่งดีๆเข้ามาในชีวิต THANK's วรสิทธิ์